สวัสดีค่ะ จริงๆวันนี้อยากทำวิดีโอแต่ว่าเรื่องของเรื่องก็คือไม่มีใครถาม <laughs> พอไม่มีใครถามก็ไม่มีคำถามที่จะให้ลี่ตอบเนาะวันนี้ก็เลยจะกลับมาแนะนำเรื่องเดิมนะคะ ที่หลายคนยังไม่ได้ทำเลยนะคะ ก็คือการทำ setting โทรศัพท์ของเราให้เป็นอาจารย์ที่ดีที่สุดคนหนึ่งนะคะ นั่นก็คือไปตั้งค่าคีย์บอร์ดค่ะ ถ้าใครใช้โทรศัพท์ที่เป็น iPhone อาจจะใช้คีย์บอร์ดของ iPhone เองได้นะคะ หรือจริงๆแล้วAndroid บางตัวนะคะ ก็สามารถใช้คีย์บอร์ดได้ของตัวเอง แต่ว่าลี่ใช้ Samsung แล้ว Samsung เนี่ยมันไม่รับค่าคีย์บอร์ดของภาษาอื่น ลี่ก็เลยเปลี่ยนเลยยกเซตนะคะ จะได้ไม่วุ่นวายกับมัน โดยการไปใช้ Google Keyboard ค่ะ Google Keyboard มันดีตรงที่มันรองรับตัวฟอนต์นะคะ ตัวอักษรของภาษาได้มากขึ้น ก็เลย ลงภาษารัสเซียกับอาหรับิกไว้ทำให้ใช้ Google Keyboard แล้วสะดวกกว่า ทีนี้ การเลือก Google Keyboard นะคะ ไปที่รูปฟันเฟืองการตั้งค่าหลักนะคะ ไม่ว่าคุณจะใช้โทรศัพท์ setting ไว้เป็นภาษาอะไรให้ดูรูปนะคะ เป็นหลักมันจะง่ายกว่า เข้าไปที่ setting รูปฟันเฟืองหลัก แล้วไปเลือกที่ General Setting การตั้งค่าทั่วไปนะคะ แล้วก็เลือกภาษาค่ะ พอเราเลือกที่ภาษามันจะมี Input คือการนำเข้าทางภาษานั้นก็คือเลือกคีย์บอร์ดนั่นเองค่ะ ทีนี้เมื่อเลือกคีย์บอร์ดแล้ว เราก็เลือกภาษาค่ะ ถ้าเราเลือกภาษาดัชนะคะ มันจะอยู่ที่เดียวกับคีย์บอร์ดภาษาอังกฤษ เพราะว่าฟอนต์หรือตัวอักษรมีเท่ากันคือ 26 ตัวนะคะ อาจจะมีตัวเพิ่มขึ้นก็คือไปกดซ้ำที่ตัวเดิมแล้ว ถ้ามีจุดอยู่ข้างบนหรืออะไรแบบนี้ มันจะกลายเป็นตัวอื่นให้นะคะ ทีนี้เมื่อเราเลือกเสร็จแล้วมันจะมีอีกส่วนหนึ่งซึ่งเราจะลืมไม่ได้ค่ะ ไปตั้งค่าของ Google Voice Type หรือเลือก Input เป็น Voice นะคะ เมื่อเลือกเสียงแล้วเลือกภาษาของเสียงนั้นๆด้วยนะคะ แล้วเราถึงจะพูดได้วิธีการ ทำ setting เนี้ยพอทำเสร็จปั๊บ บนคีย์บอร์ดของเรานะคะ คีย์บอร์ดจะมาทุกครั้งที่มีการเรียก cursor cursor ก็คือขีดตรงๆนะคะ ที่จะไปอยู่ตามช่องที่เราจะมีสิทธิ์ในการพิมพ์ข้อความเข้าไปทั้งหลายแหล่นั้นนะคะ พอเรา เรียก cursor ตัวนี้ปั๊บคีย์บอร์ดของเราก็จะขึ้นมาใช่ไหมคะ ทีนี้บนคีย์บอร์ดเนี่ยเมื่อทำการ setting Google Voice Type เรียบร้อยแล้ว มันจะมีรูปไมโครโฟนนะคะ อาจจะอยู่แล้วแต่ภาษานะคะ บางภาษาจะอยู่ทางซ้ายหรือทางขวาบนหรือล่างของคีย์บอร์ดนั้นๆนะคะ เราก็กดปุ่มไมโครโฟนที่อยู่บนคีย์บอร์ดนะคะ อย่าไปกดปุ่มไมโครโฟนของแอปนะคะ อย่างบางคนใช้ Facebook แต่ไปกดปุ่มไมโครโฟนของแอปนะคะ มันก็จะกลายเป็นว่าเราอัดเสียงส่งเป็นไฟล์เสียงแทน ถ้าเราเลือกกดปุ่มที่อยู่เป็นไมโครโฟนบนคีย์บอร์ดของเราเอง โทรศัพท์จะขึ้น รูปเหมือนกับไมโครโฟนวงกลมมาแล้ว จะทำการแปลงเสียงที่เราพูดเป็นภาษาที่เราเลือกในเวลานั้นนะคะ เพราะฉะนั้นเลือกคีย์บอร์ดให้ตรงกับภาษาที่ต้องการก่อน เราสามารถเลือก voice type กี่ภาษาก็ได้นะคะ พยายามอย่าเอาภาษาที่มันใกล้กัน อย่างเช่น อย่าเลือกเยอรมันพร้อมกับดัชหรืออังกฤษพร้อมกับดัชนะคะ เพราะว่าถ้าเราพูดแล้วมันฟังไปคล้ายกับอีกภาษาหนึ่งเนี่ย โทรศัพท์มันจะงงเอง แล้วมันอาจจะเปลี่ยนค่าแปลงภาษาผิดหมดเลยก็ได้ ดังนั้นถ้าเซตแล้วก็เลือกภาษาไทยนะคะทำให้เราเขียนภาษาไทยพิมพ์ภาษาไทยถูกต้องมากขึ้น อันนี้เป็นวิธีที่ลี่ใช้นะคะ แล้วคำไหนที่เราไม่รู้ Google จะเทียบค่ากับพจนานุกรมของภาษานั้นๆ ที่มีอยู่ในระบบของ Google เองนะคะ เราจะสะกดไม่ผิด ส่วนของ Grammar อาจจะช่วยได้ในบางตัวเท่านั้น แต่โดยรวมเราก็ยังต้องเข้าใจไวยากรณ์พอสมควรก่อนที่จะพูดออกไปนะคะ ทีนี้เมื่อพูดออกไปแล้วเนี่ยเราจะมั่นใจได้ว่าสำเนียงหรือการออกเสียงที่เราพูดเนี่ยถูกต้องตามหลักแล้ว เพราะว่าคอมพิวเตอร์เนี่ยเขาเซตมาแล้วให้มันเหมือนกันทั่วโลกนะคะ เพราะฉะนั้นออกเสียงกับอาจารย์ Google เนี่ยแหละค่ะสบายใจ แล้วถ้าพูดไม่ถูกก็พูดใหม่พูดไปจนกว่าจะเจอว่าที่ถูกต้องแล้วเป็นอย่างไรนะคะ วิธีการก็คือถ้าเราพูดอะไรแล้วผิดนะคะ ให้เราจำว่าสิ่งที่เราพูดแล้วผิดมันผิดออกมาเป็นคำไหนแล้วเราจะได้รู้ว่าอ๋อเราออกเสียงผิดจากอะไรเป็นอะไรนะคะ เมื่อรู้ว่าผิดเพราะอะไรจึงจะแก้ได้นะคะ เพราะฉะนั้นสังเกตด้วยนะคะ เวลาที่เราพูดแล้วผิดมันผิดเป็นอะไร เราก็ไปฝึกการออกเสียงเฉพาะคำนั้นๆใหม่นะคะ อย่างเมื่อวานเองลี่ก็ไปโพสต์ถามในที่ส่วนตัว เพราะว่าเราออกเสียงภาษาอาหรับิกหลายตัวไม่ได้นะคะ คือฟังยังไงก็ไม่ออกก็เลยพูดไม่ได้ เพราะฉะนั้นพอพูดใส่ Google Voice Type มันก็พิมพ์มาให้ผิดนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยแหละค่ะทุกคนใช้โทรศัพท์ให้เกิดประโยชน์สูงสุดกันเถอะซื้อมาเท่าไหร่ไม่รู้แต่ว่าเราต้องใช้ให้มันเกินค่าที่เราซื้อมา ใครทำเป็นแล้วสอนเพื่อนด้วยนะคะ เพราะว่าถ้าเราบอกอย่างเดียวอย่างเงี้ยเขานึกภาพไม่ออกหลายคนไม่ใช่เป็นคนกล้าที่จะลองผิดลองถูกนะคะ คือเขาอาจจะกลัวว่าถ้าทำผิดไปโทรศัพท์จะเป็นอะไรหรือเปล่านะคะ ช่วยเพื่อนด้วยทำให้เขามีโอกาสได้เรียนรู้ไปกับของฟรีในโทรศัพท์อย่างเราค่ะ ค่ะวันนี้เอาสั้นๆก่อนแล้วค่ะ ลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในวิดีโออื่นๆ ก็ตาม Request นะคะ ใครว่างส่ง Message เข้ามา Request ขอเลยอยากให้อธิบายเรื่องอะไรพูดเรื่องอะไรนะคะ แล้วเจอกันอีกค่ะ บ๊ายบาย